สวัสดีทุกท่านที่หลงทางมายังช่องนี้ทั้งชาวไทยและสปป.ลาวทุกคนเลยครับ รายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้จะมาพูดคุยเรื่องราวของมหาศึกคนชนเทพตอนที่ 48 และ 49 คำเตือนคลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาของการสปอยอยู่นะครับใครไม่พร้อมดูปิดคลิปความเดิมตอนที่แล้วจะเป็นเรื่องราวของการย้อนประวัติวัยรุ่นสุดแกร่งแห่งกรุงกบิลพัสในจักรวาลของคนชนเทพเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถานั้นได้ตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เองในระหว่างการเดินทางไปร่วมงานพระศพของกษัตริย์ชาดกแห่งแคว้นมัลละซึ่งการตรัสรู้ของเจ้าชายสิทธัตถานั้นไม่มีพญามารมาก่อกวนเลยเอาละเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าในตอนที่ 48 และ 49 ในตอนที่ 48 การดวลของทั้งคู่นั้นเป็นไปด้วยความดุเดือดแม้ว่าการโจมตีของเซโรฟุกุครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่อาจทำอันตรายแก่ศากยมุนีได้เลยโดยความที่เขาโมโหก็เลยตะโกนออกไปว่าไปลงนรกซะ เซโร่นั้นโจมตีแล้วโจมตีเล่าแต่ก็โดนกระบองนิพพานบล็อกเอาไว้ได้โดนสักทีสิฟ้า ให้ตายเซ่ท้ายที่สุดเซโรฟุกุตัดสินใจที่จะเปลี่ยนรูปร่างอาวุธของตนเองอีกครั้งหนึ่งเซโร่นั้นเปลี่ยนให้รูปร่างของอาวุธเป็นคล้ายกับกระบองสามท่อนซึ่งปลายทั้งสองข้างนั้นเติมเต็มไปด้วยใบมีดเปลี่ยนเป็นดาบคู่สักจบละจะเอาดุ้นตรงกลางมาให้มันเกะกะทำไมก็ไม่รู้ ทางด้าน buddha ก็ไม่ยอมน้อยหน้าเหมือนกันท่านได้พูดเบาๆออกมาว่าเราน่ะไม่อยากจะใช้สิ่งนี้เลยจริงๆพิภพที่หนึ่งวิถีสวรรค์โลกาดันทะขวานเทพซาตาแห่ง12เทวาผู้พิทักษ์ตรงนี้ผมประดิษฐ์ประดอยชื่อเอาเองอะนะก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกันศัพท์มันยากนะซึ่งที่มาก็คือ12เทพผู้พิทักษ์ศาสนาพุทธของญี่ปุ่นและทั้งคู่นั้นก็หวดกันยับตาต่อตาฟันต่อฟันเซโร่นั้นโดนสวนจนต้องม้วนตัวถอยทั้งคู่แลกกันไปแลกกันมาจนท้ายที่สุดเซโร่นั้นโดนขวานปาดเข้ากลางอกเลือดหกเต็มพื้นสนามกรรมการตะโกนถามจะให้นับเลยไหมไม่ใช่ไม่มีกรรมการไม่ได้นับเซโร่ที่ยืนร้องโอ้ตะโกนถามอะไรวะเนี่ยนี่มันอะไรวะแกทำอะไรเนี่ยเซโร่นั้นหัวร้อนแบบเต็มสูบแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างอาวุธอีกแล้วคราวนี้มาในรูปแบบของขายผลฟักทองอะนะห่อหุ้มไปด้วยกลีบจำนวนมากพายุกลีบแห่งความโชคร้ายเริ่มก่อตัวกลีบดอกแปรเปลี่ยนเป็นคมมีดนับไม่ถ้วนและพุ่งเป้าเข้าสู่ buddha นี่พนมวัยรุ่นของนายนั้นช่างสนุกเหลือเกินเดี๋ยวอาตมาจัดให้ภพที่สองวิถีมนุษย์กวนอิมไม่สั่นคลอนอาวุธของ buddha เปลี่ยนเป็นดาบสั้นสุดแกร่งที่ไม่มีศาสตราใดทำลายได้กลีบคมมีดพุ่งใส่ buddha ด้วยความเร็วสูง buddha จุกหลบด้วย Godly Speed คมมีดดันผิดวิถีกำลังพุ่งปรี่เข้าสู่กองเชียร์ buddha ที่ยังไม่เพลียก็โดดเคลียร์คมมีดได้นะครับ ท่านช่วยเราไว้ แฟนๆบนสแตนเชียร์เริ่มส่งเสียงเชียร์มาให้ buddha สู้เขานะท่าน buddha อย่ายอมแพ้เขานะสู้เขาสู้เขา แม่ท่าน buddha เล่นกับคนดูด้วยแฮะเฮ้ยวัยรุ่นอย่างนายนี่มันยอดเยี่ยมเลยแฮะฮะ buddha ทะลวงพายุดาบของเซโร่และไปยืนต่อหน้าบ้าเอ้ยทำไมเนี่ยทำไมถึงจัดการเจ้านั่นไม่ได้สักทีกองเชียร์ของฝั่งมนุษย์และฝั่งเทพต่างก็ปลาบปลื้มท่วงท่าของ buddha บ้าเอ้ยใครๆต่างก็สนใจแต่ buddha จนถึงตอนนี้มีแต่ buddha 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 แล้วก็ buddha ทำไมไม่มีใครเลยที่หันมามองฉันบ้าง เซโร่นั้นน้อยใจที่ไม่มีใครสนตัวเขา buddha ที่รู้อยู่แล้วก็เลยพูดขึ้นมาว่าข้อแรกนายต้องเป็นนายของตัวเองอย่างแท้จริงนี่ซีโร่ นายต้องรู้จักรักตัวเองซะบ้างฮะรักตัวเองอย่างนั้นเหรอเซโร่ที่ยังเคลือบแคลงในคำพูดของ buddha ก็ได้หวดใส่อีกครั้งหนึ่งนายรู้อะไรไหมเซโร่จริงๆแล้วฉันก็ชอบในตัวนายเหมือนกันนะหลังจากนั้นแววตาของเซโร่เริ่มเปลี่ยนไปแววตาเริ่มก่อตัวเป็นประกายขึ้น buddha ชี้ดาบมายังเซโร่และกล่าวว่านายกลับมาเป็นตัวตนที่แท้จริงของตนเองแล้วนะ เอาละทีนี้มาต่อยกันดีกว่าอาวุธของทั้งคู่นั้นหายไปและเริ่มดวลกำปั้นกันเซโร่นั้นรู้สึกตัวขึ้นทีละนิดทีละนิดในที่สุดเขาก็ได้ค้นพบความสุขของตนเองความสุขที่แท้จริงและแล้วเซโร่ก็โดนกำปั้นของ buddha ปะทะเข้าเต็มหน้าตัวเขากระเด็นออกไปไกลและล้มลงใบหน้านั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขบรรดาฝั่งทวยเทพเหล่าตัวท็อปต่างไม่เชื่อในสายตาท่าน buddha ทำการน็อกเอาท์ท่านเซโร่แล้วครับท่านผู้ชม จะเริ่มนับแล้วนะจบตอนที่ 48 ตอนที่ 49 เซโร่ที่นอนแผ่หลาเหมือนปลาตากแห้งกำลังนอนยิ้มแฉ่งด้วยความสุขแต่ก็ยังจุกเพราะโดนฮุกหนักฮ่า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 ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตัวฉันจะมีความสุขไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆขณะที่นอนดื่มด่ำกับความสุขอยู่นั้นเขาทั้งสองข้างของเซโร่เกิดปฏิกิริยาขึ้นมีบางสิ่งอยู่ภายในและกำลังชอนไชไปทั่วร่างใบหน้าและแววตาเริ่มบิดเบี้ยวเหมือนคนอั้นเยี่ยวเพราะห้องน้ำเต็มเขาทั้งสองขยายใหญ่และหลุดออกมันทะลวงทะลุร่างของเซโร่หนึ่งอันทะลวงเข้าปากอีกหนึ่งอันทะลวงเข้ารูที่หน้าอกทั่วทั้งสนามนั้นต่างตกใจรวมไปถึง buddha ด้วยเขาทั้งสองนั้นชอนไชเข้าไปในร่างของเซโร่แววตาของเซโร่ทั้งคู่นั้นโบจนดำมืด ไม่ฉันไม่ ข้าโหยหา เสียงดังออกมาจากตัวของเซโร่และแล้วมังกรทั้งสองตัวก็พุ่งออกมาตัวที่หนึ่งจากปากตัวที่สองจากรูที่หน้าอก อะไรนะเซโร่ ท่าน buddha ช่วยด้วย buddha พุ่งเข้าประชิดหวังช่วยเซโร่แต่ไม่ทันมังกรคู่พุ่งล้อมเซโร่ด้วยความเร็วสูงและตุ่มกลายเป็นไข่ LOL ไม่ใช่ไข่ขนาดยักษ์บางช่วงบางตอนไม่มีภาพประกอบขออภัยด้วยนะตอน 49 บทพูดไม่ค่อยมีส่วนใหญ่ภาพประกอบล้วนๆทุกคนต่างอึ้งในสิ่งที่เห็นไข่บ้านั่นมันอะไรกันและแล้วไข่ก็เริ่มฟักตัว buddha รีบโดดถอยหนี นี่ไม่ใช่การหยั่งอนาคตไม่เลยตอนนี้เราไม่สามารถมองเห็นอนาคตที่เกิดขึ้นได้เลยอสุรกายร่างยักษ์โผล่ขึ้นมาไอ้เจ้านี่เป็นใครกันและกล้องก็ได้ตัดกลับไปที่ห้องของตัวแทนนักกีฬาฝ่ายเทพท่านหนึ่งราชาแห่งแมลงวันเบลเซบับบรรยากาศในห้องนั้นสุดสยองเต็มไปด้วยเครื่องไม้เครื่องมือและโหลทดลองที่ดองศพสิ่งมีชีวิตต่างๆเอาไว้มากมายเบลเซบับเปิดปากพูดโอ้น่าสนใจดีนี่แสงสว่างและเงามืดที่ผสมกันแห่งโลกใต้พิภพจะตื่นขึ้นความมืดชั่วนิรันดร์จะถือกำเนิดขึ้นเบอร์เซอร์เกอร์จากตำนานแห่งยมโลกจอมมารแห่งสวรรค์ชั้นหกหาจุน นี่คือการลงทัณฑ์จากพระเจ้าเอาละเรื่องราวของตอนที่ 48 และ 49 ก็จบลงที่ตรงนี้เป็นไปตามที่ผมคาดการเอาไว้ตั้งแต่ 2 คลิปก่อนหน้านี้ที่ลงไปคู่ต่อสู้ที่แท้จริงของ buddha ก็คือท้าวสวัตตีในพุทธประวัติเรียกว่าพญาวสวัตตีมารหรือที่เรารู้จักกันก็คือพญามารซึ่งได้อาศัยอยู่ในร่างของเซโร่ที่เป็นภาชนะมาตลอดคาดว่าคงจะมีการย้อนประวัติกันอีกม้วนหนึ่งในมหาศึกคนชนเทพนี่เป็นการเผชิญหน้ากันครั้งแรกของพระพุทธเจ้าและพญามารมีความเป็นไปได้สูงมากที่พระพุทธเจ้าจะชนะส่วนการช่วยเหลือเซโรฟุกุนั้นขอไม่ฟันธงและสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอบอกเลยว่าคำศัพท์และความหมายของตอนที่ 48 และ 49 นั้นเข้าใจได้ยากมากผมเลยพยายามใช้ถ้อยคำให้ฟังง่ายที่สุดถ้าใครอยากรับชมเนื้อหาที่ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ก็แนะนำให้รอทางฟีนิกซ์ตีพิมพ์ออกมา ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมแล้วเจอกันสวัสดี